สวัสดียามเย็นครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นหน่อยวันนี้ โอ้ชมต้นไม้ นี่ เราน้อยรดต้นไม้แล้ว เอ๊ะต้นนี้ทำไมมัน นานแล้วนะนี่ รอดไหมเหรอ ฮะ แต่ใบยังเขียวอยู่ได้ข้างบนเนาะ นั่นน่ะ นู่นน่ะ แต่ที่จริงมันน่าจะ โอ้ยังเขียวอยู่นั่น อ๋อเข้าใจแล้ว ทำไมมันนานงอกเหรอ เพราะมันเป็นกิ่งที่มันเพิ่ง มันเป็นกิ่งมันอ่อนไงเนาะ กิ่งมันอ่อนทีนี้กิ่งเอาไว้กิ่งเยอะไปอ่ะ จริงๆมันต้องตัดออกอ่ะ มันต้องตัดกิ่งออก เนี่ยมันเป็นกิ่ง ต้นนี้มันเป็นเหมือนต้นที่เขาเพิ่งตัดออกไง เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาตัด ออกปุ๊บกิ่งมันออกใหม่ทีนี้พอเราไปล้อมมา แล้วเราก็เด็ดใบออก ไอ้กิ่งพวกนี้มันยังไม่แข็งแรงไงมันก็เลยใบมันก็เลยไม่ค่อยออกครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นนี้ ไอ้ต้นนี้ต้น นางกวักครับ โอ้ยตาเนี่ย คันใดไล่วัวแล้วก็เสียงดังอย่างสี่แหละ พุ่นจมพี่ฉัน นี่ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปตายเลยดูนู่น ตายเลยอ่ะนั่นอ่ะ นี่แต่ก็เหลืออยู่ครับตัวนี้ อันนี้ต้นตะโก อันนี้ต้น อะไรนะเราผักเม็กบ่ ผักเม็กบ่นี่ นี่ต้นนี้ผักเม็กใช่ไหม นี่ต้นนี้ต้นเกครับนี่โอ้ดูใบ ออกสวยเลยอ่ะ สวยงามเลยนี่ ต้นนางกวักครับ สวยต้นนี้สวยมากเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับนี่สวยมากเลยต้นนี้ อ๋อนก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  อันนี้ต้นพูนซับ นี่ ต้นนี้ไม่คิดว่าจะรอดนะ ดูลีลาเขาครับ นี่ต้นนี้ไม่คิดว่ารอด เพราะว่า ได้ดินมาน้อยมากเลยครับ ต้นนี้ครับ นี่ดูใบดูใบ นี่ใบ สวยงาม สวยงามมากครับ นี่ ดูลีลาเขา สวยครับต้นนี้สวยมาก ใครที่สร้างบ้าน สร้างบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ บ้านมันรู้สึกว่าโล่งๆนะครับ ก็สนใจก็ มาดูได้นะครับ อยู่ที่สายโทหนึ่งนะครับ บ้านกวดนะครับ บ้านกวดเรามีไม้ล้อมแล้วนะ อยู่บ้านผมมีครับ อยากได้ต้นอะไรแบบไหน บอกได้นะครับ เนี่ย มีไม้ล้อมแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม สวยงาม อันนี้ต้น ผักเม็กผักเม็กเดิมสมัย ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าต้นเดิมสมัยครับนี่ อันนี้ก็สวย ราคามาคุยกันได้ครับ มาดูมาชมคุยกันได้ บริการปลูกถึงบ้านนะครับ เนี่ย ใครที่สร้างบ้านใหม่บ้านสวยๆแล้วก็บ้านโล่งๆมันต้องมีต้นแบบใหญ่ๆอย่างนี้ไปปลูกนะครับ มัน ยังไงล่ะ ต้นพวกนี้กว่าจะโตนะครับ อายุอานามนานมากเลยนะ อย่างต้นนี้ผมว่าหลายปีเลยเนี่ย ต้นอันนี้ต้นขนิงเขาเรียกว่านางกวัก ใครที่ไปตามปั๊มปตท.ก็จะเห็นนะครับ ต้นนี้ครับเนี่ยต้นนางกวักนะครับ นี่ นางกวักอันนี้สวยมากต้นนี้อายุเยอะมากนะครับ ต้นแก่มากๆเลย เนี่ย ตามจริงเจ้าของเขาให้แมคโครล้มนะ แต่แมคโครเขาไม่ล้มครับ พอดีผมไป บ้านเขารู้จักกันเขามีแมคโครแหละ ป๋าแกก็เลยบอกว่ามีอยู่ต้นหนึ่งนะเจ้าของก็ให้ล้มทิ้ง แต่ป๋าแกไม่ล้มผมก็เลยไปดูนะครับ ไปดูก็เลยเจอ เห็นว่ามันสวยดีนะมันแก่ด้วยเนี่ยต้นเนี้ย ก็เลยซื้อเข้ามาครับเนี่ยล้อมมา ใครที่ปลูกบ้านหลังใหญ่ๆอยากจะได้ต้นไม้ไป ปลูกเป็น เสริมบารมีนะครับเรียกว่าเสริมบารมีเลยนะ พูนทรัพย์ก็มีครับเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ย สวยๆเลย ครับเนี่ย งอกเรียบร้อยแล้วนี่ใบสวยงาม ให้เรารดน้ำอยู่ครับ มาดูได้ครับสายโทนหนึ่งเหนือครับ อำเภอบ้านกรวดครับ นี่บริการยกไปปลูกถึงบ้านได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับไม่แพง ราคาจับต้องได้ ไม่เหมือนเราไปซื้อตาม ไม้ล้อมสวนใหญ่ๆนะครับ ต้นขนาดนี้ อู้ต้นนี้น่าจะมีราคาน่าจะหลัก 50,000 บ้างนี่ต้นนี้ใหญ่นะ คูณทรัพย์นี่ คูณทรัพย์ต้นนี้ใหญ่ เนี่ย ใหญ่นะครับ มี50,000นั่นเนี่ยแต่อยู่นี่ไม่ถึงครับ มาดูได้ครับ นี่ใครที่อยู่โซนบ้านกวดใกล้ๆอำเภอบ้านกวดประโคนชัยละหันทรายครับมาดูได้ครับ ต้นนี้พร้อมปลูกเลยนะครับ เนี่ยพร้อมยกไปปลูกเลย ราคาไม่ถึง50,000ครับต้นนี้ไม่ถึงแน่นอนอยู่กับผมนี่ แล้วก็มีนางกวักต้นนี้ครับต้นนี้ก็ไม่ถึง ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้สวยมาก นี่ดูครับมีโพรงด้วยนี่เห็นไหม เนี่ยมีศิลปะครับมีโพรง นี่ มีโพรงแล้วก็มีตุ้มนิดหน่อยนะตรงนั้น สวยครับเนี่ยใบกำลังแตกเยอะเลยดู ต้นนี้ต้นแก่มากเลย เอามาแบบ เอามาก่อนเขาอ่ะแต่ว่าใบนี่แตกหลังเขาเลยเพราะว่าต้นมันแก่ครับแต่ว่าแข็งแรงแน่นอนครับเนี่ย สวยๆเลย ต้นนี้ก็ไม่ถึง50,000ครับ แต่ถ้าไปอยู่ในไม้ล้อมสวนใหญ่ๆ ผมว่ามี50,000อัพแน่นอนครับต้นนางกวักครับเนี่ยสวยนางกวัก เวลาเขาเจอฝนเจออะไรต้นเขาจะดำปิดเลยอะ สวยงาม ตาตา ตาครับ แล้วก็มีต้นตะโกครับ อยู่นี่ครับต้นตะโก อันนี้ตะโกนานะ ตัวนี้ฟอร์มก็สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับฟอร์มสวย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่ามันย้อนแสงครับ เนี่ย ต้นนี้ฟอร์มสวยนะครับ นี่ฟอร์มสวยมากเลยดูลีลาเขา เผื่อใคร สนใจครับ โทรมาสอบถามได้ครับ 0883673447 นะครับ อำเภอบ้านกรวด มีไม้ล้อมนะครับอำเภอบ้านกรวดนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ สวยงามมาก ไปปลูกไปจัด สร้างบ้านใหม่เอาไปปลูกสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็นางกวักครับผมใส่ปุ๋ยเยอะไป <laughs> ผมใส่ปุ๋ยยูเรียไปก็เลยใบก็เลยตายครับแต่ว่างอกใหม่แล้วล่ะ กำลังงอกใหม่ โอ้ มันชุ่มชื้นอยู่ไหมนี่ ยังชุ่มอยู่นะ อันนี้สะเดาก็ไม่ตายนี่สะเดาเนี่ย เด็ดออกหน่อยนี่ โอ้ ต้องเอาออกเนี่ย เดี๋ยวแย่งปุ๋ย เดี๋ยวแย่งปุ๋ยต้นใหญ่ นี่มาดูเรารดน้ำ มีความสุขเด้รดน้ำต้นไม้นี่ การรดน้ำก็รดตรงต้นนะครับรดตรงต้น ตรงโคนข้างบนด้วย มีความสุขไหมเรารดน้ำต้นไม้ ฮะ ให้เรา รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง มีความสุขวะ <laughs> มีความสุขดิ เคนเรายกไหวไหมเนี่ย ให้เรา มันชุ่มน้ำแล้วเนี่ย เหมือนจะตึงๆอยู่นั่นเนาะ ตอนเอามาดินมันแห้งไง
ครับ เมื่อน้ำหนักไป
<coughs> สวยมากต้นนี้สวยมากเลยครับต้นแก่มากเลยเนี่ย เนี่ยสวยจริงๆต้นนี้ก็สวยพูนทรัพย์นี่สวยจริงๆครับ โอเคครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ 0883673447 ครับ สวัสดีครับผม